ทางทางคุณผู้ อุ้ย สะฟุ้นกับสางหมานอีกแล้ว อุ้ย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 ละงูกเหลืองงามแห่งจ้ะ สีแดง แดงฟูจังเลย นี่จ้ะ อุ้ยสีขาว อุ้ยแต่งามแต่บ่ใหญ่เกิน
รอบนี้คือเป็นแนวนี้เนาะครับผม
จ้ะ มันเป็นแอบออกเรื่อยๆจ้ะพี่น้องบ่ร้ายบ่โขก แต่สิหาซ้ำสิหาเอามือละตานี่ได้อยู่จ้ะ มื้อนี้บ่พอหมูใหญ่เลยจ้ะ แต่คันหมูใหญ่เพิ่นกับดอกบานเด้อ โอ้ยดอกใหญ่กำเต็มมือดีแฮงจ้ะ เจอกันอีกแล้วลิปสติก เป็นส่งไหนละซะ
บ่ฮู้แล้ว ช่วงนี้ละ
ส่งคือจังสีบ่มีก็พอเรื่อยจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่สิบเก้ามิถุนายนหกเจ็ด วันนี้สาวฝนกับสร้างกรุงภาคคืนผู้คือเก่าจากผู้ทางบ้านคำบางเนาะจ้ะ เนี่ยถนนหนทางก็ ต้องมีการได้เดินจากผู้สอนเพราะว่าสาวฝนเกิดบ่ยางกับพี่น้องเมื่อยขึ้นท่าสั้น ไอ้จ้าถ้ารุ่นถ้าชมกันว่าสิได้สิมันบ่จ้ามื้อนี้ฮอดแล้วจ้ะ โอ้ยพี่น้อง ทางทางขึ้นผู้ อุ้ย สาวฝนกับสางหมานอีกแล้ว อุ้ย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 ละงูกเหลืองงามแห่งจ้ะ ปาด จุดสาวๆฝนเด้อจ้ะ คือหมานแต่ละสาง บีบรถเกือบทัน ไปจ้ะเนี่ย เหลือง นี่แม่ปู พันเบิดได้จ้ะ
ใช่
สฝนเห็นแวบๆไม่ใครหน่อยเอาไว้เนาะ
แม่น
หัวรังผูกกับมันเลยจ้ะ ยังเป็นใครอยู่
เป็นลักษณะแนวใดเนาะ
ว่านบานร้ายเนาะ
นี่ครับ
มีว่าเป็นใครจ้ะ
เห็ด รอบนี้คาดเดาได้ยากเด้อครับ จังได๋ก็ท่าลุ้นท่าติดตามเบิ่งครับ
อืมจ้ะ
ขึ้นมาแต่ละมื้อ
มันคือกันจักหมู
พ้อบ่คือกันครับ
อืม มีแขกมานพี่น้อง สีขาวขึ้นจ้ะมัน จ้ะ เห็นเห็ดคนมาพอดีจ้ะ อืม เห็นไหมจ๊ะ
เห็นอยู่
อ๋อมันนานจ้ะ อืมพี่น้อง สีแดงมานี่
พี่น้องเข้ามาซับฝนก็เลี้ยงเลยครับแล้วโง่ข้าวหันสิบกว่าดอกเดียวซับฝน
สิบบัว ใส่ สามตัว พี่น้องจะเสียงปวกด้วยจ้ะ สวยๆปวกหัวขาด มาลุ้นกันจ้ะ อืมผึ่งแดง
นี่ซับฝน
ที่เป็นห้องเสื้อฝนเสื้อฝนเห็นไรอยู่
ไป อีกดอกหนึงธรรมดาเด้
บ่เบิด
อืม เก็บเลย
โอ้ เป็นดอกสมบูรณ์
มีสติกเกอร์บ่มื้อนี้
นี่จ้ะ คือแบบ โอ้ยแต่เป็นเสียดายเด้เมื่อวานที่บ่พอ บานใหม่ๆเลยจ้ะ สาแม่ขออภัยด้วยจ้ะ สิบกว่าดอกพี่น้อง แกงเสียบจ้ะ ใจเป็นเสียร่า ถุงแดง สีเหลืองเหลือง สองจ้ะสอง
อืมครับบานบ่แม่นเกือบสิบเหลือจูมเดียว นะครับ เอาเก็บเลย
สีแดง แดงฟูจังเลย นี่ค่ะ อุ้ยสีขาว นี่ก็งามแต่บ่ใหญ่เกิน
รอบนี้คือเป็นแนวนี้เนาะครับผม
จ้ะ มันเป็นแอบออกเรื่อยๆจ้ะพี่น้องบ่ร้ายบ่โขก แต่สิหาซ้ำสิหาเอามือละตานี่ได้อยู่จ้ะ โอ้ยกินได้อยู่จ้ะ แดงมันนี่ห่างนะเห็ดนะ
ครับ
ดอกน้อยๆพี่น้องเหมือนปลาคักขนาดเลยจ้ะ พออีกแล้วจ้ะมูนึง สีเหลืองติมุติมิเลยจ้ะ ไข่เป็นบ่จ้ะเนาะ
ไข่อยู่แต่ว่า จะเป็นทรงใด
โอ้บ่แม่นเด้อบ่มีสีอะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็นห่วงเขามาเด้อจ้ะว่าสาวฝนอันนี้ปลาเทศละงากเลยจ้ะ อันนี้สาวฝนก็เสียดอยู่จ้า ก่อนสิมาปาดดอกอื่นขึ้นบ่อันตรายดอกจ้ะ นี่ละงาก ไม่อยู่น้ำกันเลยจ้ะ ตัวนี้ละโงก อันนี้ก็ละโงก อันนี้ก็ละโงก อืมแบบนี้พอสีแดง แดงแดงดุง ตึงบ่เอาเลยนะ เห็นเหลือๆอยู่จ้ะ หอยกำลังกินเลยจ้ะ อืมยังมาเลยเห็นอีกละมูนึงจ้ะ มีมูเป็ด ออกเรื่อยๆจ้ะแต่ว่าออกเป็นบางโซนบางหม่องเด้อจ้ะออกบ่หลาย มา นี่บ่พอหมูใหญ่เลยจ้ะ แต่คันหมูใหญ่เพิ่นกับดอกบานเด้อ ลุ้นกันเรื่อยๆจ้ะลุ้นจนจบคลิปเพิ่นเด้อจ้ะ สาวเพิ่นก็สร้างกลุ่มสิโศกสิมันซ้ำใดจ้ะ อืมกำลังดันใบตองเลยจ้ะ อืมมีจักดอกเนาะ เอาสอง อืม ลูกสีนี่ งามทั้งงามทั้งแกงแสบจ้ะ หาเรื่อยๆค่ะ ป้าหลอดลิปสติกพี่น้อง สีแดงจ้ะ โอ้ดอกสวยดอกงาม ถอดเรื่อยๆเลยจ้ะ เฮ็ดออกบ่ผือเป็นได้จ้ะมื้อนี้ รอบนี้ผืบได้มือซาฝนไม่เห็นมือแหลกจ้ะ มื้อนั้นย่างไปใส่ก็อู้ยตำแต่เฮ็ดแต่บ่มีเวลาพาไปส่งของ เมื่อวานนี่ก็เห็นหนาอยู่ ว่าส่วนมากที่สาวฝนบ่ได้ย่างคือบาน ของเฝ้าอยู่เด้อ เป็นช่วงใดเนาะจ้ะ มีใครมีจูม บานไม่ค่อยเห็นแล้วมันนี้เนาะ
ได้แล้วครับ
โอ้ยแม่จำเต็มมือดีแฮงจ้ะ โอ้ยความงาม ผึ่งแดงสาวฝนมีอยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่แพ็กไว้ อ้าวพอไข่เด้อจ้ะมัน
ช่วง สายๆมาสิเขาหาบ่ายๆนี่คือเป็นช่วงนี้ซะ
จ้ะ กลายเป็นไข่
เมื่อมื้ออื่นสิขึ้นคักอยู่
บ่แน่จ้ะ เจอกันอีกแล้วลิปสติก เป็นช่วงไหนละซ้าง
บ่ฮู้แล้ว ช่วงนี้ล่ะ
ตัวทรงคือจังสีบ่มีก็พอเรื่อยจ้ะ ลิปสติกน้อง มันเหมือนจ้ะ จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องสรุปยอดเฮ็ดมือดีจ้าพี่น้องมาเบิ่งความมันนำกันจ้า นี่จ้ามื้อนี้ถึงสิหมู่บ่ใหญ่จ้ะพี่น้องหมู่บ่อลังการแต่ก็ได้หมู่ละสิบหมู่ละยี่สิบอยู่จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้หลักๆเป็นเฮ็ดจูมเด้อจ้ะพี่น้องที่ผึ่งแดงขาลายกับบ่หลายกระตานี่ มีแต่เฮ็ดละโงกเหลืองจูมละโงกขาวจ้ะ ถือว่าหมานอยู่จ้ะละโงกขาวก็กำลังเริ่มเห็นจ้ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีถ้าฝนตกลงมาเพิ่นคือสิเกิดต่อเนื่องอยู่จ้ะกระถาลุ่นถาชมน้ำสาวฝนก็สร้างกุ้งจ้า จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิได้สิมันเฮ็ด ให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำใดจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า